สุดหล่อไม่สบาย เป็นยังไงบ้างเนาะ มีทั้งเต็นท์ มีทั้งอะไรกางไว้นี่ เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
อาการเป็นไงบ้าง นี่คนเฝ้าช้างไม่สบายนี่
อาการก็กินหญ้าดีขึ้นครับ ไม่กินหญ้าครับ แต่ว่ากินใบกล้วย แล้วก็ไม้ครับ เมื่อวานโยนให้กินดี
นอนเฝ้าช้างหรือช้างเฝ้าคนครับ
เฝ้าช้างครับ
เฝ้าช้างบ่ พลายงามไม่สบายนะครับ คุณพ่อก็เอะใจอยู่ครับว่า เอ๊ะ ทำไมเมื่อไปแห่อยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ย ทำไมถึงไม่ค่อยกินอ้อยกินหญ้าเยอะ ช้างเป็นอะไรเนี่ย พลายงาม ดูเขาทำตาครับ ไม่ห้าวเลยครับวันนี้ เพลียนะครับ ถ่ายออกเยอะ ที่ซุ้มถ่ายท้องสองเชือกครับ สุพรรษาก็ดีขึ้นแล้วครับผม สุพรรษานี่จะหายแล้ว ถ่ายเป็นก้อนแล้ว พลายงามมาเป็นต่อ ไปดูใกล้ๆ นะครับ เป็นยังไงบ้าง ถามอาการ ถามข่าวลูกชายหน่อยเนาะ แม่ๆ เป็นห่วง นี่ โอ้ เมื่อวานนี่พุ่งเลยครับ พุ่งเป็นน้ำเลย เอ้า เป็นไงบ้างครับ เอ้า ซึมเลย ซึม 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 ฟูจิก็เป็นห่วงช้างมาก อาการซึมเลยครับนี่ โอ้ นี่ก่อไฟ จะทันงานแห่ไหมนี่ สุดหล่อ เอ้า หมุนตามทำไมเยอะ ยังอยากหยอกพ่ออีก เอาตัวเองให้มันหายดีก่อนนะ ถ่ายท้องครับผม เอาตัวเองให้มันดีก่อน นี่ โอ้ ปลอกงาก็หลุด ปลอกงาหลุด หายไวๆ หายไวๆ ยืดตัวมั้งนี่ ก็ตัดต้น เขาเรียกต้นอะไรนี่
ต้นแต้
ต้นแต้เหรอ ต้นแต้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับนี่ ต้นแต้ละมั้งครับ ทางบ้านเรา ถ้าอีสานเอิ้นต้นแต้ ต้นแต้ ช้างจะปอกเปลือก อ้าว หายไว หายไว สุดหล่อ เออ หายไว หายไว อากาศก็หนาวนะครับช่วงนี้ พลายงามไม่ค่อยได้ถ่ายท้องนะครับ มาอยู่ 2 ปีกว่านี่ถ่ายรอบเดียวถ่ายไม่เยอะ ช่วงปีแรก รอบนี้ก็ อาการน่าไม่เป็นห่วงเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าน่าจะถ่ายแบบว่าความอุดมสมบูรณ์ของช้าง แต่กลับมาเขาทำอ้อนมากครับ เพราะว่ากลับมาถึง เอ๊ะ นอนแต่หัวค่ำเลย เพราะว่า เอ๊ะ พลายงามไม่เคยนอนเร็วขนาดนี้นี่ หายไวๆ หายไวๆ โตเร็ว ทำไมทำหน้าไม่หล่อเลยวันนี้ฮะ ทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวฮะ ยิ้มหน่อยสิ เนี่ยทำหน้าบูด ช้างทำหน้าบูดหน้าเบี้ยว อารมณ์ไม่ดีครับ ว่างั้น เหนื่อยครับ เพลีย เอ๊ะ <laughs> เพลียไม่ทำมีเพลียนี่ ดู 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 ขนาดเพลียแล้วนี่ งัดงวงงัดงานี่ เอ๊ะ เนาะ เอ้า อีจ๊ะนอนนี่ฮะ อาเจียงมา นั่นนี่ พนักงานจัดการให้ฮะ ฮะ ไม่น่าจะเป็นห่วงเท่าไหร่หรอกเนาะ เพราะว่าดูจากอาการแล้ว ยังมีฮึกเหิมอยู่ครับ ขนาดไม่สบายนะครับนี่ ดีแล้ว ไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วแหละ หายไว จะได้พาไปแห่งานต่อ มีงานวันที่ 20 นี้ ครับผม พลายงามนะครับ ถ่ายท้อง แต่ก็อาการไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้รูปหล่อพลายงามด้วยนะครับ หายไวเนาะ ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ของเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ